สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ชมผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม Dday Cars นะครับผมขายรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้มาอัปเดตสต็อกที่สาขาเทพารักษ์ของเรานะครับผมอันนี้คือโกดังนะครับผมสาขาเทพารักษ์นะครับผมใครที่อยู่แถวนี้นะครับผมอยากได้รถดีรถหมดสัญญาเช่านะครับผมก็สามารถมาดูที่นี่ได้แต่ว่าที่นี่รถเหลือไม่เยอะนะครับผมเพราะว่า บริษัทจะ ล้างโกดังนะครับผมบริษัทจะล้างโกดังตอนนี้รถเลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าพอมีให้เลือกพอมีให้ขายนะครับผมสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังตามหารถอยู่นะครับผมวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็นำเสนออยู่ด้วยกันสี่คันนะครับผมถ้าคันไหนออกถ้าคันไหนราคาออกผมแจ้งราคาได้เลยนะครับพี่แต่ถ้าคันไหนไม่ออกนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะใครดูคันไหนอยู่ใครเล็งคันไหนอยู่ในระหว่างสี่คันนี้นะครับไปดูด้วยกันได้เลยนะครับผมอ่ะ คันแรกนะครับเป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากเลขไมล์เพียง สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าโลนะครับผม สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะราคาบอกเลยว่าราคาจับต้องได้แน่นอนใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันแล้วกันนะนะครับผมราคาเปิดเพียง สี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับผมราคา สี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคุณพี่รถเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะนะครับผมรถเป็นเกียร์ออโต้และเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าโลนะครับผม สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าโลรถเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมคันนี้นะนะครับผมใครที่สนใจรถ Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับผมที่ไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะเป็นเกียร์ออโต้สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผม คันนี้จอดอยู่ที่สาขาเทพารักษ์นะครับผมอ่ะไปดูภายในกันหน่อยคันนี้นะบอกเลยว่าภายในคันนี้ สวยมากนะครับผมสวยมากนะสำหรับภายในนะครับผมถามว่ารถมียังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมรถยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมนี่รถมายังไงเราขายอย่างนั้นเราให้ลูกค้าดู เดิมๆไปก่อนนะครับผมเราให้ลูกค้าดูเดิมๆไปก่อนนะนะครับ นี่ อ่ะมาดูผู้ขับกันบ้างนะครับคน คนขับนะครับผมนี่บอกเลยว่า รถสวยสภาพดีเกียร์ออโต้ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัดต่อไม่มีกอไมล์นะครับผมอ่ะมาดูเลขไมล์ไมล์แท้หรือเปล่าตามที่ผมแจ้งนะครับผมเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสาม โล นะครับผม สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสาม โลอันนี้คือไมล์แท้นะครับผมที่ไมล์แท้ๆ ไมล์แท้อ่ะมาดูสำเนากันนิดนึง สำเนารถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ตามที่ผมแจ้งหรือเปล่า ปีรถนะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะ นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ราคา สี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับผม สี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทนะนะครับสำหรับคันนี้นี่เป็นหนึ่งอีกหนึ่งคันที่ รถเข้าใหม่และก็พร้อมใช้งานมากเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่รถเข้าใหม่และพร้อมใช้งานนะครับ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า อ่ะลืมดูปียางดูปียางให้หน่อยนะปียางคันนี้ ยางเป็นปีอะไรเอ่ยอ่ะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ก็คือรถยางปลายปีนะครับผมยางปลายปีจะเข้า ก็คือยางเดือนธันวาไอ้ยางเดือนธันวาพี่นะครับผมเพราะว่าปีหนึ่งมี สี่สิบสี่ สัปดาห์นะครับผมนี่ สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ก็แสดงว่ายางปลายปีก็คือเหมือนจะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมสำหรับ อีซูซุ นะครับผม หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเกียร์ออโต้คันนี้นะใครอยากได้ติดต่อมานะครับผมอ่ะไปดูคันที่สองกันบ้างคันที่สองก็จะเป็น Revo Cab นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะ Revo Cab ปี สองพันสิบเจ็ด สองคันเลยนะครับผมแต่ว่ายังไม่เปิดราคานะครับคุณพี่เลขไมล์สองคันนี้จะสูงหน่อยสำหรับสองคันนี้นะหนึ่งคันคันที่คันที่สามนะครับผมเลขไมล์จะสูงหน่อยจะอยู่ที่เลขไมล์หนึ่งคันคันนี้นะครับผมเลขไมล์จะอยู่ที่สามแสน สามแสนแปดแปดพันห้าร้อยหกสิบโลนะครับผมคันนั้น สองแสนหกหมื่น นะครับผม สองแสนหกหมื่น กว่าโลนะครับผมนะนะครับผมอันนี้เป็น Revo Cab นะครับผมมาพร้อม Carry Boy นะสำหรับสายที่เอาอ่านักธุรกิจนะครับผมไม่ว่าจะเป็น นักธุรกิจเกี่ยวกับอ่าบริษัทที่เกี่ยวกับเดินสายไฟอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถเอาคันนี้ไปใช้งานต่อได้เลยเพราะว่าข้างบนนะครับผมสามารถอ่าใส่บันไดได้บันไดพาดยาวได้นะครับผมคันนี้นะ Revo Cab ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้นะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผมเลขไมล์สูงนิดนึงนะครับผมเลขไมล์สามแสนรถขายตามสภาพนะพี่นะรถขายตามสภาพนะครับผมนี่ รถยังไม่มีการล้างไม่มีการเคลมนะครับผม ไม่มีการล้างไม่มีการเคลมนะครับผมแต่ว่ารอยทุกรอยเรามีใบเคลมให้นะครับคุณลูกค้ารอยทุกรอยเรามีใบเคลมให้นะครับนี่ใครสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้สำหรับอ่าบริษัทหรือว่าลูกค้าทั่วไปก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผม นะปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะดูเลขไมล์หน่อยว่าเลขไมล์ที่ผมแจ้งมันเลขไมล์จริงหรือเปล่านี่ นะครับผมนี่ให้ดูเลยเลขไมล์ สามแสนแปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โลนะครับผม สามแสนแปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โลนะครับผมนะมาดู ปีสินะเป็นเกียร์ธรรมดานะนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะเห็นไหม นี่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะนะครับอ่านี่คือสภาพภายในของเขาบอกเลยว่าคันนี้กลิ่นหอมมากภายในนะครับ นี่ Open Cab นะเปิดได้นะครับผม Open Cab เปิดได้นะครับ นี่ใครสนใจคันไหนอยู่ จะเป็นคันแรกหรือคันที่สองนะครับผมก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผมอ่ะไปดูคันที่สามกันดีกว่า คันที่สามนะครับผม Revo Cab เหมือนกัน ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับผมนะปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน แต่ว่าเลขไมล์น้อยกว่านะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ โลนะครับผม สองแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ โล อันนี้คือรถหมดสัญญาเช่าของเรานะครับผมก็จะเป็นคันเดียวกันนะครับผมกับคันที่แล้วคันที่สองนะคันนี้เป็นคันที่สามนะครับผมใครสนใจคันไหนก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับ สนใจคันไหนก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผม